สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เห็นเลขตรงทะเบียนรถ เลขเต่าเขาว่าแม่นนัก เต่าตัวใหญ่เดินเข้าบ้านสาวราชบุรี เอาแป้งถูเห็นเลขตรงทะเบียนรถ ผู้สื่อข่าวรายงานจากจังหวัดราชบุรี หลังได้รับการเปิดเผยจากนางสาววราพรพงศักดิ์อายุ สี่สิบเอ็ด ปี เจ้าของบ้านเลขที่ สิบสี่ หมู่ที่ ห้า ตำบลหินกอง อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีว่า มีเต่าขนาดใหญ่คลานเข้าบ้าน ช่วงกลางดึก เชื่อมาให้โชคลาภ นางสาววราพรเล่าว่า เมื่อเวลาประมาณ สามนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที ตนกำลังขับรถไปซื้อของกับน้องสาวที่ตลาด แต่พบเต่าขี้ราดขนาดใหญ่ เดินเข้ามาในบ้าน ตนกลัวสุนัขที่เลี้ยงไว้จะรุมกัด จึงนำเต่ามาใส่ในถังน้ำ จากนั้นลองนำแป้งมาทาที่กระดองเต่า ปรากฏเห็นตัวเลข แปดสาม ทำให้ประหลาดใจมาก เพราะเลขไปตรงกับทะเบียนรถของตน คือ สองสามแปดเจ็ด จากนั้นลองเอาตลับเมตรวัดความยาวของกระดอง พบมีความยาว สี่สิบเอ็ด เซนติเมตร กว้าง ยี่สิบหก เซนติเมตร และมีน้ำหนัก เก้า กิโลกรัม ซึ่งเลขต่างๆที่ปรากฏเกี่ยวข้องกันหมดคือ เวลาที่พบเต่าเข้าบ้าน สามนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที บ้านเลขที่ สิบสี่ และตนมีอายุ สี่สิบเอ็ด ปี ส่วนตัวเลขที่เห็นบนเต่าคือ แปดสาม ส่วนเพื่อนที่นำแป้งมาทาก็พบตัวเลข สามแปดเจ็ด ตรงกับทะเบียนรถ สองสามแปดเจ็ด ซึ่งเชื่อว่าเต่าตัวนี้มาให้โชคอย่างแน่นอน และจะนำตัวเลขทั้งหมดไปเสี่ยงโชคในงวดนี้ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก สนุก ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ